สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาจากค่ายหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Islam a Way of Life หรือวิถีอิสลาม เส้นทางสู่ความสำเร็จที่โรงเรียนสวนรัฐวิทยาเขาจัดขึ้นนะคะ
ครับผม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางของชีวิตที่มองผ่านมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ คือเขาจะนำเสนอเขาเรียกว่าเป็นกรอบคิด 4 สอนะครับ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องการเดินทางของชีวิตในมุมมองอิสลาม
อ๋อสี่สอ
ครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกตรงนี้กัน
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญออกมาว่า เอ๊ะ วิถีชีวิตตามแนวทางนี้เนี่ยที่เขามองว่าชีวิตคือการเดินทางเพื่อเตรียมตัวไปสู่โลกหน้าเนี่ยค่ะ มันเป็นยังไงกันแน่
ได้เลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ เริ่มที่สอแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่ถูกสร้าง
สิ่งที่ถูกสร้าง
ครับ หลักการพื้นฐานง่าย ๆ ที่ค่ายเขาสอนก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเลย รวมถึงมนุษย์เราทุกคนเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยอัลลอฮ์หรือพระเจ้าองค์เดียวในอิสลามนะครับ แล้วแต่ละอย่างก็มีวัตถุประสงค์ มีความพิเศษในตัวเอง
อ๋อ หมายความว่าการที่เราเกิดมาหรือมีชีวิตอยู่เนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่ามีที่มา มีเป้าหมายตั้งแต่แรกเลย
ถูกต้องครับ มันเหมือนเป็นการวางรากฐานความคิดก่อนเลย ว่าชีวิตเรามีค่า มีเป้าหมายที่สูงกว่าแค่การกินอยู่หลับนอนทั่วไปนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางเลย
เข้าใจค่ะ พอเราเข้าใจว่าเราคือสิ่งที่ถูกสร้างแล้วกำลังเดินทางอยู่เนี่ย แล้วเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างคะ อันนี้ก็น่าจะพาไปสอที่สองคือเสบียง ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับเสบียง
แต่มันน่าสนใจตรงที่ว่า ไม่ใช่เสบียงแบบอาหาร หรือของใช้ที่เราคุ้นเคย
อ่าใช่ครับ ไม่ใช่เลยเสบียงในความหมายนี้เนี่ยมันคือความดีครับ ทุกอย่างเลย การกระทำดีทุกรูปแบบที่เราทำไป โดยที่เราตั้งใจทำเพื่ออัลลอฮ์เพื่อให้พระองค์พอพระทัย
ความดี
ครับ ซึ่งพอคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนมุมมองเราต่อการใช้ชีวิตประจำวันไปเลยนะ
มันเปลี่ยนไปยังไงคะ ช่วยขยายความหน่อยค่ะ
คือปกติเราอาจจะมองว่าการทำดีเล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องดี ใครๆก็ทำกัน ใช่ไหมครับ แต่พอมาอยู่ในกรอบคิดนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าการทำดีทุกอย่างไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนเนี่ยมันคือสินทรัพย์ที่จับต้องได้จริงๆ
อ๋อ
เป็นเสบียงที่เรากำลังแบบทยอยเก็บสะสมไปเรื่อยๆ อย่างจริงจังเลยสำหรับการเดินทางที่สำคัญที่สุด คือการเดินทางไปสู่โลกหน้า
โห
ครับ มันยกระดับคุณค่าของการกระทำในแต่ละวันขึ้นมาเลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือทุกการทำดีไม่ว่าจะดูเล็กน้อยแค่ไหน ก็คือการเก็บสะสมเสบียงสำคัญเพื่อการเดินทางไกลนี่เอง ทีนี้การเดินทางเนี่ยมันก็คงไม่ได้ราบรื่นตลอดไปใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
อันนี้ก็คงเกี่ยวกับสอที่ 3 สินะคะ สมรภูมิ
ถูกต้องครับ สมรภูมิ แต่ว่าต้องขีดเส้นใต้ตัวโตๆเลยว่า สมรภูมิในที่นี้เนี่ยไม่ใช่การไปรบราฆ่าฟันกับใครข้างนอกนะ
อ้าว แล้วมันคืออะไรคะ
มันคือสมรภูมิภายในใจของเราแต่ละคนเลยครับ เป็นการต่อสู้กับ พวกกิเลสตัณหา ความอยากได้อยากมีในทางที่ไม่ถูกไม่ควร หรือว่าความรู้สึกไม่ดี ความชั่วร้ายต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาในใจเราเองนี่แหละ
การต่อสู้กับใจตัวเองนี่เอง
ใช่ครับ
แล้วชัยชนะในสมรภูมินี้คืออะไรคะ คือการที่เรา
คือการที่เราสามารถควบคุมใจตัวเองได้ ขัดเกลาจิตใจเรา เอาชนะความต้องการฝ่ายต่ำได้สำเร็จ ซึ่งตามแนวคิดนี้นะครับ การชนะใจตัวเองได้เนี่ย ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าไปรบชนะศัตรูจริงๆเสียอีก
อืม
แล้วการต่อสู้การขัดเกลาตัวเองนี่แหละครับ ที่จะทำให้จิตวิญญาณเราแข็งแกร่งขึ้น พร้อมจะเดินทางต่อ
น่าคิดมากเลยค่ะ การเอาชนะใจตัวเองนี่สำคัญจริงๆ เอาละค่ะ เราถูกสร้างขึ้นมา มีเสบียงคือความดี ต้องผ่านสมรภูมิในใจ แล้วปลายทางของการเดินทางทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันแน่ ก็มาถึงสอสุดท้ายคือสุสาน
ครับผมสุสาน
จุดนี้ฟังดูเหมือน จุดจบนะคะ แต่ก็เหมือนจะไม่ใช่ซะทีเดียว
ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆเลย เพราะว่าในมุมมองที่ค่ายเขานำเสนอเนี่ยสุสานหรือความตายเนี่ยครับมันไม่ใช่ the end ไม่ใช่จุดสิ้นสุด
ค่ะ
แต่มันเป็นแค่เหมือน ประตูเป็นทางผ่านไปสู่การเดินทางขั้นต่อไป คือโลกหลังความตายแล้วก็โลกหน้าที่เรียกว่าอาคิเราะห์นะครับ ซึ่งเป็นโลกที่เขาเชื่อว่ามันเป็นของจริง เป็นโลกที่ยั่งยืนตลอดไป
โห แค่มองว่าความตายเป็นประตูเป็นจุดเปลี่ยนไม่ใช่จุดจบเนี่ย มันก็เปลี่ยนมุมมองเรื่องชีวิตไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่เลย นี่คือแก่นหลักที่มันร้อยเรียงสวยทั้งหมดเข้าด้วยกันเลยว่าทำไมการสะสมเสบียงหรือความดีเนี่ย
ค่ะ
และการต่อสู้ในสมรภูมิหรือในใจเราเนี่ยมันถึงสำคัญนักหนา เพราะเป้าหมายสูงสุดของชีวิตในมุมมองนี้ มันไม่ใช่แค่ ประสบความสำเร็จในโลกนี้ มีบ้าน มีรถ มีครอบครัวหรืออายุยืน
อืม
แต่คือการเตรียมตัวเราให้พร้อมที่สุดที่จะไปสู่ชีวิตนิรันดร์ในโลกหน้านู้นเลยครับ
ในค่ายเขามีการอ้างอิงหลักฐานทางศาสนาด้วยใช่ไหมคะ ตรงนี้
มีครับ มีการยกหลักฐานจากคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นคัมภีร์สูงสุดของอิสลามนะครับ มาจากบทที่ชื่อว่า อัสซัลซาละ โองการที่ 7
ค่ะว่ายังไงคะ
ความหมายก็คือ ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ได้กระทำความดี แม้จะหนักเพียงเท่าละอองธุลี เขาก็จะได้เห็นมัน
หมายความว่าทุกอย่างที่เราทำไป แม้จะเล็กนิดเดียวแบบผงธุลีเลย ก็ไม่หายไปไหน จะถูกเอาไปพิจารณาในโลกหน้าหมดเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ เป็นการย้ำเตือนว่าทุกการกระทำของเราทั้งดีและไม่ดีในโลกนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวตัดสินปลายทางของเราเลย ว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้ไปสวรรค์ หรือไปนรก ในชีวิตหลังความตาย ซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริง เป็นชีวิตถาวร
พอจะเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นแล้วค่ะ สรุปก็คือ เนื้อหาจากค่ายนี้เขาให้มุมมองว่าชีวิตเราเนี่ยคือการเดินทาง ที่เราในฐานะสิ่งที่ถูกสร้าง ต้องคอยหมั่นเก็บสะสมเสบียง ซึ่งก็คือความดีต่างๆ
ครับ
ผ่านการต่อสู้ในสมรภูมิคือใจตัวเอง โดยมีเป้าหมายชัดเจนคือ การเตรียมตัวสำหรับสุสาน ซึ่งจริงๆเรามันคือประตูไปสู่โลกหน้าที่เป็นนิรันดร์
ใช่เลยครับ สรุปได้ครบถ้วนเลย และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยครับ มันก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยนะ
ค่ะ คำถามว่าอะไรคะ
คือถ้าเราเชื่อมั่นจริง ๆ จัง ๆ เลยว่า ทุกๆการกระทำของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยแค่ไหนก็ตาม มันส่งผลโดยตรงกับปลายทางที่เป็นนิรันดร์ของเราในโลกหน้า
ค่ะ
การที่เราตระหนักรู้อยู่เสมอแบบนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ หรือวิธีที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันไป มากน้อยแค่ไหน หรือเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ